9 พฤติกรรมการขับรถแบบผิดๆ อันดับที่ 9 ปาดหน้าแซงคิว ขอแทรกเข้าคอสะพาน เป็นพฤติกรรมที่ทำให้เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ และก่อให้เกิดปัญหารถติดหนักกว่าเดิม ซึ่งการแซงในเส้นทึบมีโทษปรับสูงสุด 1,000 บาท อันดับที่ 8 เปิดเลนเองหรือขับรถบนไหล่ทาง การเปิดช่องทางจราจรเองนั้นผิดกฎหมาย พรบจราจรทางบกมาตรา 103 ไหล่ทางไม่ได้เป็นช่องทางที่ใช้เดินรถ เพราะไหล่ทางเป็นช่องทางสำหรับรถฉุกเฉิน เช่นรถพยาบาล รถตำรวจ เพื่อใช้ปฏิบัติงานเหตุฉุกเฉิน หรือรถที่จอดเสียชั่วคราวเท่านั้น อันดับที่ 7 เปลี่ยนเลนไม่เปิดไฟเลี้ยว หรือเปิดไฟเลี้ยวแล้วเลี้ยวทันที เป็นพฤติกรรมที่พบเจอได้บ่อยครั้ง หากเกิดอุบัติเหตุและพิสูจน์ได้ว่าไม่เปิดไฟเลี้ยวอย่างถูกต้อง สามารถตกเป็นฝ่ายผิดได้ ดังนั้นจึงควรเปิดไฟเลี้ยวก่อนที่จะเลี้ยวไม่น้อยกว่า 30 เมตร เพื่อลดความเสี่ยง เพิ่มความปลอดภัยทั้งตัวคุณและเพื่อนร่วมทาง อันดับที่ 6 ดัดแปลงไฟหน้าไฟท้ายรถ การดัดแปลงไฟหน้าไฟท้ายให้เป็นแสงสีฟ้าหรือสีอื่น หรือทำให้มีความสว่างจ้าสะท้อนเข้ากระจก ส่องเข้าตาผู้ขับขี่ที่ขับสวนทางมา ทำให้สายตาพร่ามัวซึ่งอาจเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุได้ มีความผิดตามพรบรถยนต์ พุทธศักราช 2522 ฐานใช้รถที่มีอุปกรณ์ส่วนควบคุมไม่ถูกต้องตามที่กำหนด มีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท ส่วนรถบรรทุกและรถโดยสารสาธารณะมีความผิดตามพรบการขนส่งทางบกพุทธศักราช 2522 ฐานเพิ่มเติมสิ่งใดสิ่งหนึ่งเข้าไป ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจของผู้อื่น มีโทษปรับไม่เกิน 50,000 บาท อันดับที่ 5 เปิดไฟตัดหมอกโดยไม่จำเป็น การเปิดไฟตัดหมอกโดยไม่มีเหตุอันควร มีโทษปรับสูงสุด 500 บาท โดยสถานการณ์เปิดใช้ไฟตัดหมอกแล้วไม่ผิดกฎหมายนั้น ได้แก่ ฝนตกหนัก สามารถเปิดได้เพราะจะช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองเห็น หมอกหนา วิสัยการขับขี่ไม่ดีสามารถเปิดได้ ขับผ่านกลุ่มควันจนไม่สามารถมองเห็นทางข้างหน้า ในระยะ 50 เมตร สามารถเปิดได้ อันดับที่ 4 ขับหรือจอดรถยนต์รถจักรยานยนต์บนทางเท้า กรุงเทพมหานครมีนโยบายปรับผู้ฝ่าฝืน ตามพรบรักษาความสะอาด พุทธศักราช 2535 กำหนดโทษปรับสูงสุดไม่เกิน 5,000 บาท โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่เทศกิจสามารถตรวจสอบและจับได้ในทันที อันดับที่ 3 ขับรถคร่อมเลนหรือทับเส้นแนวแบ่งช่องเดินรถ ขับรถคร่อมเลนหรือทับเส้นแนวแบ่งช่องเดินรถ เว้นแต่เมื่อเปลี่ยนช่องเดินรถเลี้ยวรถหรือกลับรถ ถือว่ามีความผิดมีโทษปรับสูงสุด 1,000 บาท อันดับที่ 2 ขับรถจี้ท้ายคันหน้า เป็นพฤติกรรมที่ทำให้เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุสูง เพราะระยะเบรกไม่เพียงพอ ซึ่งพรบจราจรทางบกพุทธศักราช 2522 มาตรา 40 ระบุไว้ว่า ผู้ขับขี่ต้องขับรถให้ห่างจากรถคันหน้าพอสมควร ในระยะที่จะหยุดรถได้โดยปลอดภัยเมื่อจำเป็นต้องหยุดรถ อันดับที่ 1 ขับช้าแช่ขวา หลายคนอาจคิดว่าการขับแช่ขวานั้นไม่เป็นไร เพราะใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด แต่ความจริงแล้ว เลนขวามีไว้สำหรับแซง และเมื่อมีรถที่เร็วกว่าขับมาก็ต้องหลบซ้ายเท่าที่จะทำได้ การขับรถแช่ขวามีโทษปรับสูงสุด 1,000 บาท